วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมเดินแบบให้งานพี่ก้องครับผมไฮซาลอนครับ
จริงๆเหมือนเราทั้งคู่ก็สนิทกับพี่ก้องเองอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ครับเพราะเราสองคนก็ทำผมกันที่ร้านไฮซาลอนอยู่แล้วใช่ก็เลยสนิทกับพี่ก้องครับ
ใช่
ไม่ได้ออกงานคู่กันนานยังคะ
โอ้โหก็นานนานเหมือนกันเนาะ
น่าจะนานใช่ค่ะ
ครั้งสุดท้ายน่าจะปีที่แล้วครับ
จริงๆมีงานคู่ติดต่อ
ก็มีน่าจะมีแต่ว่าช่วงนี้คือเราก็ต่างแบบต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันก็จะเป็นถ่ายแบบมากกว่าที่พอมีเวลาต่รงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช ใช่
เหมือนล่าสุดก็แฮมเบอร์เกอร์ออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเร็วนี้ก็จะมีออกมาอีกแต่ว่าเราให้ติดตามดู
ใช่
อยากให้เล่าถึงบรรยากาศตอนถ่ายคู่มันครับเป็นยังไงบ้างฮะ
พิเศษในการถ่าย เขินๆอะไร
ก็สนุกดีครับ คือเราไม่ค่อยเขินกัน เพราะว่าแบบทีมงานจะเป็นทีมงานที่เราค่อนข้างคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ใช่
ที่แบบเป็นไม่ว่าจะเป็นช่างกล้องหรือสไตลิสต์อะไรเงี้ยในกองจะเล่นกันอยู่แล้วครับ
ค่ะ ดีอ่า
moment การถ่ายอะคะหวาน
ก็ไม่ค่อยนะ
ก็ไม่ค่อยอะครับผม
<laughs>
ระหว่างหน้าปกกับเบื้องหลังอันไหนหวานกว่ากันฮะ
อันนี้ <laughs>
หน้าปกค่ะ <laughs> หน้าปกอะหน้าปกอะ
หน้าปกครับ
จริงๆเราพูด
สามารถจะเป็นสาวแล้วถามเจว่าหนักไหมมากกว่าเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เพราะหนูค่อนข้างจะตัวใหญ่เนี่ย
ครับ
เป็นไงคะเจ
ครับก็ ไม่หนักครับไม่หนักครับครับ ขาชานิดหน่อยครับ
คือหลังจากนี้ก็จะมีให้ออกมาให้ได้เห็นอีกใช่ไหมฮะ
ก็น่ามีเรื่อยๆครับ
มีเรื่อยๆค่ะ
ครับ
แสดงว่าถ่ายแบบอันนี้ ว่าสยบข่าวเลิกเลยได้เลย
อะไรนะครับ
ที่
สยบข่าวเลิกหรือว่าห่างไป
ถ่ายแบบเหรอคะจริงๆก็เหมือนเขาติดต่องานมามากกว่าไม่ได้สยบข่าวอะไรค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วในเรื่องของงานแสดง
ก็ยังปกติดีอยู่ค่ะ
การแสดงจะมีร่วมกันคือเป็นโปรเจกต์ S ครับของผมกับต้าเหนิงจะเป็นยิงธนูครับผมน่าจะได้ชมกันประมาณปลายปีครับ ครับ
อย่างก่อนหน้านี้มันก็มีแบบข่าวเลิกอะไรอย่างเงี้ยเราได้คุยกันไหมฮะว่าแบบมันเกิดมาขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนก็มีเรื่อยๆนะคะแรกๆอะตกใจแต่ว่าหลังๆเริ่มไม่แล้วว่าเหมือนมีทุกวันเลยว่าเลิกกันแล้ว
ใช่ก็มีเรื่อยๆอ่า ใช่เพราะว่าก็มีแบบผู้ใหญ่ในค่ายมาแบบอยู่ดีก็แบบพูดว่าเออเนี่ยเลิกกันแล้วนะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็แบบงงๆอะไรเงี้ยใช่
เราคิดว่าสาเหตุอะไรคะที่ทำให้แบบมีข่าวว่าเลิกกันไม่ได้ทำงานด้วยกัน
อาจจะด้วยแล้วก็แบบเหมือนไม่ค่อยเจอกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วเวลาเจอกันเราก็ไม่ค่อยแบบลงโซเชียลเท่าไหร่เนาะ
ใช่
ใช่
แต่ยังดีใช่ไหม
ข่าวเลิกกันบ่อยๆกลัวจะเป็นอาถรรพ์ไหมคะ
มีทุกวันเลยค่ะ
อ่า
แต่ความสัมพันธ์ยังดีใช่ไหมคะยัง
<laughs> ปกติดีค่ะ
ก็ปกติดีครับ
วาเลนไทน์นี้วางแผน
ทำงาน
ทำงาน
จะมีพาไปแบบกระชับความสัมพันธ์ไหมคะวาเลนไทน์
ก็ต่างคนต่างติดงานนะวันนั้นอ่ะใช่ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
อย่างต้าเหนิงเองแอบรอเซอร์ไพรส์ไหมครับ
มีเตรียม
ไม่รอค่ะทำงานค่ะแยกแยกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มีแอบไปเตรียมของขวัญหรือยัง
ไม่
อะไรนะครับ
แอบไปเตรียมของขวัญ
ยังไม่
หนูว่าไม่มี
คือเราไม่ค่อยมีเวลากันด้วยนะช่วงเนี้ยใช่ครับ
<laughs> ใช่ ค่ะ คือมันไม่ชัวร์ว่าจะเจอกันจริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับ
ปกติไม่ใช่ของแบบหวานหรือเปล่าก็เลยแบบ ข่าว
ก็ไม่ตั้งแต่แรกนะจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วพอมีข่าวว่าเออเลิกกันบ่อยอย่างนี้มีคุยกันไหมคะมีกระทบความสัมพันธ์ไหม
ไม่ค่อยนะครับ
ไม่ได้คุยใช่
ใช่ครับคือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาทะเลาะกันหรือว่ามันมีข่าวอะไรแบบนี้มาเราก็ไม่ค่อยได้แบบ
คือ ตอนแรกๆอะมีงงแต่หลังๆเริ่มแบบโอเคละเพราะแบบมันก็จะมีมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่
ก็ยังยืนยันว่ายัง happy ดีอยู่เนาะ
ไม่ happy ดีครับ
ยังดีอยู่ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ปากแข็ง
อะไรนะคะ
ปากแข็ง
อะไรนะครับ
ไม่ได้ปากแข็ง
หมายถึง
ไม่ได้มีปัญหากันจริง
อ๋อไม่ได้มีไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีครับ โอเคครับ
ความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาเพิ่มขึ้นไหมฮะความสนิทสนม
ก็ ใกล้เออใช
ก็ด้วยระยะเวลาแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรอยู่แล้วค่ะ
่